พ่อเมืองชากังราวเห็นความสำคัญความร่วมมือภาคท้องถิ่น ส่งเสริมโครงการ PEA ประชาร่วมใจลดไฟดับ เมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา นายสุรพล วานิชเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ PEA ประชาร่วมใจลดไฟดับ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าขุนราม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายอวยพรสุริวงศ์ ผู้จัดการ PEA จังหวัดกำแพงเพชรเป็นผู้กล่าวรายงาน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น รวมถึงอาสาสมัครหมู่บ้านและประชาชนร่วมโครงการจำนวนมาก โครงการ PEA ประชาร่วมใจลดไฟดับ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมในการสอดส่องดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าและสายส่ง ตลอดจนเผยแพร่ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการจำหน่ายไฟฟ้า และความปลอดภัยในการใช้กระแสไฟฟ้า โดยมีพนักงาน PEA ให้การอบรมผู้นำชุมชน และอาสาสมัครในพื้นที่ โครงการนี้มีประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์จากการลดปัญหาไฟดับจำนวน 3 ตำบล คือตำบลท่าขุนราม ตำบลนาบ่อคำ และตำบลโป่งน้ำร้อน ประมาณ 11,690 ครัวเรือน ภายในงานได้มีการจัดบูธให้ความรู้แก่ประชาชนอีกด้วย และในวันเดียวกัน PEA จังหวัดกำแพงเพชร ได้จัดกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่อง คือการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย เพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนตระหนักถึงการเดินทางอย่างปลอดภัย นอกจากนี้เมื่อปลายเดือนมีนาคมในภาคอีสาน PEA จังหวัดบุรีรัมย์ได้เปิดโครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ประจำปี 2557 ณ ห้องประชุม PEA บุรีรัมย์ ซึ่งเป็นการดำเนินโครงการต่อเนื่อง หลังจากปีที่ผ่านมา การดำเนินโครงการประสบความสำเร็จ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี